นะจนกระทั่ง อิบนุรอญับอัลฮัมบาลีนะอิหม่ามนาวีใครต่อใครเขาก็ไปเขียนเป็นกลอนไว้อัลกัตฮุไลซะบิกีบะตินฟีซิตตะตินมุตะซัลลิมินวะมุฮัซซิรินวะมุอาริฟินวะมุญาฮิดินฟิสกันวะมุสตัฟตินวะมันตอละบะลิอานอะลาอิซาละติมุนกะริน เนี่ยเขาเขียนเป็นกลอนเลยหกประเภทหกคนมีหกชนิดที่พูดไปแล้วไม่ถือเป็นการนินทา เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะเวลาเราพูดชี้แจงถึงความผิดของคนนั้นคนนี้ อาจารย์บางคนนะพวกจอแก้วทั้งหลายก็บอกว่าไงโอ้ย ชอบนินทาคนนั้นชอบอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ตัวเองอ่ะไม่ชี้แจงเลยว่าคำว่านินทาเนี่ยคืออะไร นะแล้วก็ศาสนาอนุญาตมากน้อยแค่ไหนไม่เคยบอกเลย แต่คนชาวบ้านเนี่ยเข้าใจว่าคำว่าเวลาพูดถึงคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใช่ไหม พูดถึงคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันไม่ดีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะโดยไม่แยกว่าพูดในเรื่องไหน เออถ้าไปพูดในเรื่องส่วนตัวเขา อันนี้แหละ นี่นี่อย่างเนี้ยนินทาบนกระดานเนี่ย เนี่ยอย่างเนี้ยนินทา ไปไหนแล้วอาจารย์นะ ปล่อยของนิดนึงเมื่อกี้ นะ คือเนี่ยอย่างกับเนี่ยคนเขียนชื่ออะไรนะชื่อ Rida Samadi เนี่ยเขียนเนี่ยไปเขียนในเว็บไซต์ บอกว่ายังไง บอกว่าพวกซะลาฟียูนเนี่ยนะพวกยามียะเมื่อก่อนเมื่อห้าปีที่แล้วมีอยู่ห้าคน พี่น้องว่าจริงไหม พวกซะลาฟียูนเนี่ยเมื่อห้าปีที่แล้วมีอยู่ห้าคน เนี่ยโกหกตั้งแต่ต้นเลย คนที่หนึ่งเนี่ย ไปแต่งงานเมียสองแล้วก็จมในโลกดุนยา นี่เรื่องส่วนตัว ไม่รู้ใครมีคนรู้สึกว่าจะร้อนนะด้านขวาผมเนี่ย นี่ไปแต่งงานเมียสองแล้วก็จมในโลกดุนยา เนี่ยไปเขียนในเว็บไซต์ภาษาอาหรับ ไอคนที่สองเนี่ยกลายเป็นพ่อค้าลืมความอะไรลืมอุดมการณ์ในการเป็นมัดคอลียะนี่คงจะหมายถึงอาจารย์อามินแน่เลยเนี่ย ไม่รู้อาจารย์อามินจะโกรธหรือเปล่าไม่รู้ ไอคนที่สามเนี่ยพยายามจะเลิกบุหรี่ ไม่รู้ว่าใครนะ คงไม่ใช่ผมอะนะไม่ทราบว่าใครไอคนที่สี่เนี่ย เออไม่มีใครเขาเอาเข้าไปที่ไหนเขาก็ ไล่ออกหมดไม่มีใครเขาเอา ใครก็ไม่รู้นะฮะ ผมเนี่ยไปพูดหลายที่เยอะเหลือเกินจนจนไปไหวใจนั่นแล้วนะฮะ ไอ้คนที่ห้านี่อยู่บนบนเตียงนะ ใกล้จะตายเป็นโรคมะเร็ง ดูไปเขียน นี่คือนาย Rida Samadi เป็นคนเขียน เสร็จแล้วพวกเนี้ยทะเลาะกันเองหมดเลย ห้าคนเนี่ยทะเลาะกันเอง แล้วก็ในในบางอันบอกว่าต่างคนต่างกล่าวหากันว่าผมก็ฮุกมอาจารย์อิสฮากเป็นบิดาอาจารย์บิดอาจารย์อิสฮากก็ว่าผมเป็นบิดาต่างคนต่างกล่าวหากันเองเป็นบิดา นี่ดวงเขียนเนี่ย นี่เขียนชื่อเขานะถ้าไม่จริงมามุบาฮาลากับผม นะแต่คนเขียนเขาใช้ชื่อนี้ตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่ใช่ตัวจริงก็ออกมาบอกใช่ไหม ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาใช้เขียนเนี่ยชื่อเชื่อใช้ชื่อเหมือนกับใครไม่รู้แถวๆเนี้ยแถวๆบางกอกน้อยนะ เออนี่ไงเออ ชื่ออยู่นั่นน่ะ เน่เน่เน่ อ่า อ่านั่นน่ะอ่าชื่อนั่นน่ะ เขียนเมื่อวันที่สิบสามเดือนเจ็ดแน่ <laughs> อ่านี่คนเขียนเขียนในเว็บไซต์ภาษาอาหรับ ใช่ไหม เขาบอกว่าเอ่อ อะไรนะ ตะมัดดุดยามียะวะซาลูไตลันยาจามาตัลค็อยร กลุ่มพวกยามียะเนี่ยมันได้แพร่กระจายมาถึงเมืองไทยแล้วโอ้จามาตุลค็อยร หาว่าพวก พวกยามียะพวกผมเป็นพวกยามียะมาถึงเมืองไทยแล้ว นะวะลียาตุบิลละ แล้วหาพวกซะลาฟียูนเนี่ยไม่เอาใจนะไม่ใช้เรื่องละหมาด นะ เยอะเลยถ้ากล่าวหาเดี๋ยวผมต้องทำหนังสือสักเล่มแล้วผมว่า เออ อ่า อันนะฮุมลายุอาราฟูนบิฮิรศอะลัสศอลาไม่รู้จักเลยพวกนี้ว่าเอาใจใส่ในเรื่องละหมาดหรือละหมาดสุนัตหรือใช้ในเรื่องความดีห้ามในเรื่องความชั่ว อ่า นี่พวกซะลาฟียูนไม่ทำเลย นี่ข้อกล่าวหา แรงมากนะ เขียนแรงมาก เนี่ยข้างล่างอ่ะ นี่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 อ่า เนี่ยพวกยามียะแต่เดิมเนี่ยตอนต้นตอนตั้งชื่อเนี่ยตอนกลุ่มตอนก่อตั้งเนี่ยตั้งชื่อว่าอิตติฮัดซะลาฟียีน อ่าเห็นไหม นี่ว่าเลยเห็นไหมเพราะนั้นพี่น้องเห็นแล้วว่าเด็ก เพราะนั้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะอะไร ปกป้อง อัลกุรอานบอกฟะมานิอัตดาอะลัยกุมฟะอัตดูอะลัยฮิบิมิสลิมาอัตดาอะลัยกุมใครมารุกรานท่านมาทำร้ายท่านท่านก็ตอบโต้ไปเท่าที่อะไร ในสิ่งที่เขาว่าไงมามามาละเมิดเรานะผมก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะ แต่บอกว่าเนี่ย โกหกหรือเปล่า นะห้าคนนี่ทะเลาะกันเองเนี่ยอาจารย์ทะเลาะกันเมื่อไหร่นะ แล้วไปยุ่งอะไรอาจารย์ก็มีเมียสองเมียสามอะไรนะ เรื่องส่วนตัวแต่ที่จะมาชาอัลลอฮ์ต้องไงป่ะทำตามซุนนะห์ต้องเอาเป็นตัวอย่าง แล้วไม่ว่าอาจารย์ดิบนะ เป็นเรื่องที่ที่น่าขำมีเยอะเลยสมัยก่อนเดินขบวนเนี่ยนะสมัยก่อนเดินขบวนเนี่ยโอ้ยจุฬาราชมนตรีติดต่อไปสนับสนุน นะโทรไปถามสำนักจุฬาสำนักจุฬาบอกไม่มีเบอร์ริฎอ อ้าวแล้วก็ใครโทรไปไม่รู้ไม่มีใครโทร แต่ไปเขียน ให้อาหรับอ่านว่าเขาเนี่ยเดินขบวนมีคนมาสนับสนุนอะไรต่ออะไรมีตัวแทนจากต่างจังหวัดใครเป็นตัวแทนใครไปตั้ง อ่าเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะ ก็ต้องต้องต้องบอกกับพี่น้องนะครับ เออพอรัฐบาลซาอุกับเอ่อซาอุกับไทยมีปัญหาก็บอกว่าตอนนี้กำลังเจรจากันโดย กลุ่มมุสลิมเพื่อสันติเป็นตัวกลาง ไม่ทำอะไร แล้วใครเขารู้จัก นะอ้าวได้เวลาได้แล้วครับพี่น้อง ได้เวลาได้แล้วครับอ้าว
ขอเชิญ
ก็คงจะคุยกับพี่น้องแค่นี้นะครับครับผมสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الله.